สวัสดีครับ วันนี้แท็กซี่ชัวร์ทั่วไทยก็กำลังจะออกเดินทางไปรับ ลูกค้า ที่ต้องการเดินทางจากขอนแก่นไป โคราช เราก็ จะมุ่งหน้าไปรับลูกค้าตามเวลานัดหมายให้ตรงเวลา จะไปถึงก่อนล่วงหน้าสัก ยี่สิบสามสิบ นาทีเผื่อ เสร็จเร็วอะไรก็ พร้อมเดินทางเราก็ไปกันได้เลย มีโอกาสเรียกใช้บริการเราได้ครับ แท็กซี่ชัวร์ทั่วไทยครับ ไปทุกที่ที่มีทาง แล้วเจอกันนะครับ ไปกันต่อเลย
ระดับความมันการันตีอารมณ์ฟรีๆนี้สิฉันสู้ ไม่มี limit ว่ามันแค่ไหน ไม่มี limit ไม่เป็นใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจะเป็นจะตื่นเป็นตั้งแต่เช้าตรู่แปลกกว่าใครใครเขาหน่อยไอเรามันสุดกูรู้รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย ฉันเชื่อว่าคนอย่างเธอ ก็คงไม่ได้หรอก ถ้าเชื่อใจคนอย่างฉันลองมาคุยกันคงดีนะขอบอก
ไปได้อยู่
มี limit ว่ามันแค่ไหน